หายยังหายยังหายยัง
หายแล้วครับหายแล้ว
โอเค
ผมเสนอตามนี้นะ
ส่วนตัวแล้วพี่
ร้อยร้อยใบยี่สิบล้านจบจบสามสิบสี่สิบได้หมดกับเวทอะได้ทุกราคา
เปลี่ยนพี่ห้าทีครับสองทุ่มที่ขอคำตอบไอ้แยกคุยกันได้
ถามพี่ทักมาเลยสองห้าศูนย์ห้าแปด
คนคนไหนพูดวะ
คนที่ฆ่าไปตีมพี่มีผ้าพันคอใส่หมูแมวเห็นปะ
ใช่เหรอ
อันนี้คือเรื่องอะไรครับพี่ก๊อฟ
เออมีเด็กเราไปด่าเขาในงานร้านกับ airdrop ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับเมื่อกี้ไม่ได้พูดครับพี่ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูดครับพี่ไม่ได้พูดครับ
ใน airdrop คือพี่โฮปใน airdrop คือพี่โฮปเป็นคนด่าส่วนนาย
อยู่ปะ
คนหนึ่งนะ
เพราะผมผมสับสนไปหมดแล้วพี่มัน
ครับผมเหรอ
เออใช่ใช่ไอ้เนี่ยไอ้ค่าไปติม
ประชาชนแล้วมาใส่กล่องพวกผมไปด่า
ไอ้บามาดิบา
ไม่คุยเลย
เฮ้ยก็คุยอีกคนด้วย
มาถามดิ
ถามดิ
มึงคาใจอะไรปะ
ไม่มึงถือโทรศัพท์ถ่ายไว้คนนึงดิเมื่อกี้มึงพูดพูดอะไรวะ
นะเองพูดว่า LK มาทำไม LK มาทำไม
แต่คนใน airdrop ชื่อโฮ
พูดจริงไหม
มาฟังครับพูดพูดจริงครับเห็นมาฟังก็แซวเฉยๆไม่คิดว่าจะ
แล้วเอ้า
LK มาทำไมพูดงี้เหรอ
ตามนั้นเลยครับพี่พอที่ผมพูดไป LK มาทำไม
อ่าได้
เอาแล้วมึงพูดอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
เอ้าแล้วทำไมพวกกูมาไม่ได้อะ
สภามึงมั้งฮะกูถามมึงสภามึงเหรอไอสัตว์ฮะ
ก็คือวันนั้น
ข้างหน้าเขียนไดมอนเฮดสภาไดมอนเฮดไหม
สภานี่บ้านเองเหรอ
พื้นที่แห่งส่วนรวมมึงรู้ไหมไอ้ควายมาโดนกูเรียกต่อเลยโดนกูแน่
ไม่ก็
แบกบ้าไป
ถ้า
หวยมึงแน่ไอ้สัตว์
ถ้าได้เล่น
ไอ้เหี้ยปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมปลาหมอตายเพราะปากชัดชัด
ไม่ใช่มึงพูดทำไมวะอยากรู้
มีรายชื่ออยู่
แซวเหรอ
นั้นไหมมันมีอยู่
ได้ได้พี่
แซวเฉยใช่ไหม
เพราะถ้าไม่มีอ่ะ
ขอโทษครับผมคิดน้อยไปครับ
ไม่ใช่เองแซวไม่ใช่เองแซวเฉยๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เองพูดว่าอะไรเอาเอาดีๆเอาดีๆเองพูดว่าอะไร
บอกว่า
จริงดิ
บอกว่าไอ้นี่ครับ L เคมาทำไมอ่ะแล้วก็แบบเสียงแบบแซวแซวครับไม่ได้
ยังไงยังไงยังไงพูดเนี่ยตอนพูดพูดเนี่ย
L เคมาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะ
อ่าอย่างนี้เลย
โอเค
เออแล้วมึงอะทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอะทำไม
มึงว่าไงนะมึงพูดใหม่เมื่อกี้มึงว่าไงนะฮะไอ้ไดมอนเฮดมึงบอกว่าอะไรนะ
ครับก็ถามว่าเฉยๆครับว่ามาทำไม
แล้วมาไม่ได้ครับมาได้ปะ
ไม่ก็มาผมจะให้ข้าวให้น้ำ
มึงไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ใช่อ่ะ
มึงไม่ได้ถาม
มึงแซวไงมึงแซวไงมึงแซวไง
ผมถามอยู่ครับว่ามีมีอะไรทานเนี่ยครับผมจะให้ข้าวให้น้ำครับ
LK มาทำไมมึงพูด
ถาม ไอ ดีอยู่ครับ
มึงไม่ทันแล้ว
พูดไม่ตรง
พูดไม่ทันแล้ว
ใช่ครับผมถาม ไอ ดีอยู่ครับ
อันนี้มึงมึงอย่าเพิ่งกระเติกตอนนี้มึงอย่าเพิ่งโลกอันนี้มึงจะเล่นกับเวทเล่นกับกู
พี่ถามเขาแล้วเขาบอกว่าเขาไม่เป็นพันธมิตรกันนะ
กับกับเวทได้ไหมครับพี่ชาย
หาอย่าลืมนะอันนี้ไม่
ก็ถ้าเลือกเล่นกับเวทก็เดี๋ยวเล่นกับพี่ต่อหลังจากเวท
เออ
ไม่มึงกับกูเลยดีกว่ามา
นั่นแหละนั่นแหละนะพี่จำได้
เองเล่นกับเวทร้อย
เห็นเมื่อกี้พี่ได้ยินว่าอดัมบอกว่าอยากได้ยาวๆใช่ไหมเอาสัก
กูชอบพวกพวกสมอนแพท
สมอแพทสมอน
มึงกำลังจะออกศึกมึงติดแซวไง
เพราะฉะนั้นมึงโดนกูแซวก่อนเลย
คือกูมาไม่ได้ใช่ไหมสภารอบหน้ากูจะไม่มา
พี่บอกเอางี้ไหมเมื่อกี้ผมได้ยินอดัมพูดว่าอยากเล่นยาวๆผมแล้วเสนอไปสักห้าร้อย M ไหมไม่ใช่ห้าร้อยใบไหม
เล่นไหมล่ะเขาเล่นเขาไม่เล่นหรอก
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยิน
ใช่แกงนี้ชอบกดแกงเล็กอยู่แล้ว
ห้าร้อยใบพัน M
เอ้ยมึงจะเล่นกับเวทเรื่องกู
ปืนใหม่ก็บอกหน่อย
อะไรนะก็งานที่ไม่รู้นะ
หืม
เพราะว่าตอนที่ขึ้นเรื่อง
สัตว์ยิงแม่งยิงมั้ง
มันไม่เกี่ยวกับตอนนั้นเลย
ไปไปลงเป็น
คือพี่ตัดตรง
ไอ้แบ็คมันใส่กระสุน
กูได้กูได้ทุกราคานะกับมึงอะรู้ป่ะ
offer มาสิเสนอมาไอ้น้อง
คนที่โฮปด่าใน airdrop ตอนเนี้ย
มึงชื่ออะไรวะไอ้หนุ่ม มึงชื่ออะไร
เอาคนนั้นเดี่ยวหนักๆเลยมั่วตอรี่ด้วย
ไอสัตว์ติดเบ้าเหรอ
อ้าว
บองแม่งหรอก
ธนาคารแบงค์สองอยู่ตรงไหนวะ
แบ็คเหมือนมันไม่ได้ยิน
เฮ้ยมึงชื่ออะไรเนี่ย
อะไรใช่ปะ
เฮ้ย
แบ็คเหมือนไม่ได้ยินนะต้องเอาปืนบ้องหูมันเนี่ยแบ็ค
ที่เดิมที่เดิม
กูถามว่ามึงชื่ออะไรยืนยืนอ้าปากน้ำลายยืดอีกนานไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูปืนเนี่ยปืนนี่กูจ่อปากมึงแล้วยิงแม่งเลยสัตว์ถ้ามึงไม่ตอบ
บอกว่าคือจะไม่จะไม่ได้จะไม่ได้เล่นแบบว่าเออลุมแบบนั้นนะ
เอาเฮ้ยไอสัตว์
เองไม่ไหวเองเรียกลูกพี่เองมาก็ได้
แบบปกติแบบเดิมแต่ว่าเรื่อง story ไม่ได้
ลูกพี่อดัมมาอยู่ไหน
ไม่คือมึงมึงจะเบาใช่ไหมกูจะคุยเนี่ยกูจะได้เอาเอาไปให้สภาไอ้สัตว์
คุยไม่รู้เรื่องอะเอาลูกพี่อดัมมา
กูถามว่ามึงมึงเป็นอะไรทำไมกูมาไม่ได้สภา
ไม่ได้เล่นแบบนั้น แต่ไม่ได้แบบหมายถึงว่าเรื่องที่ด่าผม
มาได้ครับผมจะให้ข้าวให้น้ำไปเฉยครับ
มึงตลกแล้วไอ้เหี้ยคนจะให้ข้าวให้น้ำอยู่ดีเขาจะพูดมาทำไม LK มาไหม
มาไหม
มันใช่เหรอจะให้ข้าวให้น้ำอ่ะ
ผมให้จริงๆครับ
ก็เดี๋ยวเอาส้นตีนกูไปน่ะเออ
มึงว่าตอนนี้ขามึงถลอกแล้วมึงแถ
มึงแถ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 ไอ้เหี้ย
แถแถหน้ามึงถลอกหมดแล้วมึงดูในหนักขาวจ้วยเลย
มึงคิดว่าสภาเขาจะฟังขึ้นว่าไอ้เนี่ยเฮ้ย LK มาไหมอ่ะ LK มาไหมผมจะให้ให้ข้าวให้น้ำ
เดี๋ยวกูตบแม่งด้วยปลายกระบอกปืนเลย
มึงล้อหลอกเกินไปน้องมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไร
อาวุธเก็บอาวุธ
มึงชื่ออะไรก่อนที่กูจะฉุนเดินไปหาสภาถ้ามึงยังไม่ตอบเนี่ย
ครับชื่อชื่ออะไรครับ
ไหนมึงเอาบัตรเอาบัตรมาดูดิ
ถ้ามึงไม่ชื่อเลยนะมึงโดนกูแน่
ไหนเอาบัตรมาดูดิ
ครับได้ดิ
ไอไอดีแหละครับ
ไอดีอะไร
เปิดบัตรไอ้สัตว์
เปิดบัตร
ยังตลกอยู่นะมึงอ่ะ
กับกิวี่ไปซัดกันต่อเองเลยไม่ปัญหาแปลว่าตอนนี้ติดเรื่องเดียวดำไอ้เรื่องนั้น
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตบหูแมวกระเด็นเลย
เขามาตั้งด่ามึงอันนี้เดี๋ยวพี่เอาดักให้ไม่ต้องกลัว
ไหนอะบัตรอะ
ขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้น
เฮ้ยสัตว์ล้อหลอกเหรอมึง
ติดเรื่องเดียวห้าสิบใบตามนี้ไหมมีอะไรต่อ
ไหนอะ
ร้อยใบยี่สิบ M
มึงหา
อุ้ยร้อยไป
เลยูโอ
ยี่สิบ M นะ
จำชื่อมันไว้แบ็คเนี่ยเดี๋ยวเวลาเรียกสภาจะจำ
ไม่ต้องไปเดี๋ยวกูต่อเลย
ต่อเลยป่ะเรียกต่อเลยป่ะเลิกเล่นกับเวทป่ะเอาป่ะเอาป่ะเอาไหม
กูดีกว่ามึงไง
เอาไหม
เฮีย
ติดแค่เรื่องเดียว
กูถามเอาหรือเปล่าไอ้ซา
ไม่ได้มึงเป็นใครวะมาห้ามพวกกูเนี่ยไอ้สัตว์ฮะ
ผมจะให้ข้าวน้ำจริงๆ
โอ้โหมึงไปตอแหลไกลๆไปไป
เออ
ไอ้เหี้ย
มึงฟังขึ้นปะ
ถามไอดีอยู่ครับ
เออถามไอดีนี่เอาศอกกูไปอ่ะไอดีอ่ะ
เดี๋ยวกูตอนนี้ถ้าพี่ก๊อฟไม่ให้ซื้อมึงก็ยาวๆข้อหามึงห้ามกูไม่ให้มาสภา
เอางี้ดีกว่ามันมันมามาคุยกับเวทอ่ะมันกวนส้นตีนเราด้วยอ่ะก็สองหนึ่งไปเลยละกันไอสัตว์
เอาไหมล่ะ
เอาไหม
มึงชอบนี่ไอ้สัตว์
เอาไหมแฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิชอ่ะเอาป่ะ
มึงชอบนี่พวกเนี้ยมึงชอบนี่
หลงกูอยากได้ข้าวเอาข้าวมาเลยกูหิวว่ะตอนเนี้ย
กูจำได้นะตอนกูเล่น เอ็ม พี เค มึงยิงหลังกูธนาคารไหนก่อนอ่ะสัตว์
มึงดูถูกแก๊งกูเหรอไอ้เหี้ยมันใครเอาเข้านะให้กูแดกไอ้สัตว์
เหี้ย บัตรทองแม่งมาหากูทุกวันหน้าแลนเขียวสัตว์
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวสองหนึ่งเลยเดี๋ยวสองหนึ่งเลยเดี๋ยวคุยกับพี่ก๊อฟไอ้สัตว์มึงซวยมึงอะตัวซวยโดนบอสอดัมแน่ไอ้สัตว์
ปลาหมอตายเพราะปากสัตว์เนี่ย
วันนั้นวันนั้นมีคนชื่อซับ LK อะไรแบบมีมีมีหมดนะ
อย่าอย่าทำตัวเข็นอย่าเห็นอย่าเข็นคกขึ้นภูเขา
โอเค
อะไร
เดี๋ยวก่อนนะ คือตอนเนี้ยคนที่ได้ยินอ่ะ มีใครบ้าง ซึ่ง
ที่ผมจำได้มีมีมีแบบหลังๆมีมีปื๊ด เอ็ม เค เค แล้วก็คนชื่อซับ LK แล้วก็เออหลายคน
คือพี่ขอฟังเรื่องใหม่ทั้งหมดอีกทีได้ปะทำไมเขาพูดขายขำอ่ะขออีกฟังอีกที
ก็คือ
ใช่เพราะว่าทาง เค โอ ดี เขาบอกให้เขาช่วยไอเขาช่วยครับ แล้วเขามาแทงผม แล้วแล้วเขาบอก
เสียงเหมือนไอ้เหี้ยเรียวเลย
เขาขายขำ
อะไรเล่นก็ว่าจริงก็
ใช่ไหม
ก็ว่าจริง
พี่พี่นึกออกแล้ว
ยืนขำไม่เฉยพี่พี่ก๊อฟ
แม่ยิงขำอะไรเองบอกว่าเอ้ยพี่ขายขำปะครับเนี่ยเองบอกเนี่ย
แต่แต่แต่ เค โอ ดี เขาบอกว่า
กลายเป็นงัดธนาคาร
ช่วยผมด้วยอย่างเงี้ยก็คือเขามาด่าผมแล้วเขามาแทงผมพี่เข้าใจใช่ไหม
เอาแต่สุดท้ายปลายทางคือมึงด่ากูง่ายๆถูกปะล่ะ ปลายทางคือมึงด่ากู
เขาเป็นคนบอกให้เขาช่วยไงผมผมก็ถึงถามพี่นี่
เฮ้ยกูถามว่าสุดท้ายปลายทางคือมึงด่ากูถูกไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูคิดอยู่ไม่ต้องเถียงกันเนี่ย
ครับนะไป
โอ้ยเฮียนี่เหมือนกูเออ
แต่แต่ไม่ครั้งที่หนึ่งนะ
ครั้งที่หนึ่งนะครับ
เออมีครั้งหนึ่งพี่ส่งมาเป็นนะ
เจ้านายสุดหล่อ
คือเหตุการณ์เรามีปัญหา เค โอ ดี เสร็จแล้ว เค โอ ดี ไปเรียกอะไรมาเทมาแทงต่อแทงต่อเสร็จไอ้นี่ก็ด่าไปด่ามาบอกขายขำถูกไหมนี่คือประมาณนี้
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
เอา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 เขาเล่ามุมมึงก่อนเลยเวทไอ้ดำเนี้ยเอาเล่ามึงก่อนเลย
นะทำลายมีมีคนคนนึงอ่ะมี LK คนนึงครับที่อยู่ในที่โรงพยาบาลเขาเรียกหมอไปคุยใช่ไหมผมก็ถามว่าทำไมถึง เค โอ ดี อ่ะเขาคุยอะไรกับหมอ แล้วทำไมหมอถึงมาประกาศกูดาวผมกับอันนี้ทั้งที่ผมมีกับ LK อ่าแล้วนี่ปุ๊บผมก็เดินออกมาใกล้ๆที่จะออกไอเขาเรียกอะไรนะ safe zone ใช่ไหมพี่
เออ
แล้วหมอเขาก็เลยปลดปลดให้ผม แล้วไอเนี่ยเขาก็มามาด่าผม ด่าด่าด่าว่าไอเรียวงูนี่มาอะไรเงี้ย อืมแล้ว เค โอ ดี เขาก็บอกว่าเอ้ยพี่ดามช่วยผมด้วยพี่ดามช่วยผมด้วยคือผมไม่รู้ครับว่าเขาจะตอบอะไรกันยังไงปุ๊บผมได้ยินคำนั้นปุ๊บผมก็เดินออกเลยพี่เพราะว่าโอเค คือมันช่วยกันไปมั่วซั่วหมดแล้วอ่ะ
อ่าถูกอ่าต่อ
ผมก็เลยมาที่เบิกรถเขามาต่อยมาต่อยมาต่อยมาด่าผมมาต่อยแล้วผมก็ขำ
เอ็มไม่เอ็มเอ็มไม่ได้ขำเอ็มบอกว่าพี่ขายขำอะไรครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคไม่เป็นไรอ่ะอาทีทุกทีอดำอ่ะตามมึงละเรื่องตรงไหมมีแค่ตอนจบที่ไม่เหมือนกันแค่นั้นถูกไหม
วันนั้นมันก็ยอมรับที่สภานะพี่ก๊อฟมันบอกว่า
อ่าแล้วแล้วกูอยากรู้อย่างหนึ่งไอ้ เค โอ ดี ที่ไปบอกมึงแล้วทำไมมึงเดินเข้ามาเล่นวะ
ไม่ผมไม่ไม่เกี่ยวพี่ผมเล่ากับมันอยู่แล้วไอ้ส่วนไอ้ เค โอ ดี มันคือไอ้ไอ้คนชื่อซอยจูว่าผมรู้จักมันไม่เกี่ยวผมบอกว่าไอ้มึงเอาเลยน้องมึงดูสภาพกูด้วยเพราะเพราะว่าคนที่คนที่ไอ้จูกำลังโดนกระทืบคือ เอ็ม เค เค แล้วผมจะไปช่วยมันยังไง
อืมกู get
ผมบอกแล้วผมก็เลยบอกว่ามึงเอาเลยน้องสภาพกูไม่ไหวเลย
คือมึงเอาเรื่องนี้ให้ติดสำหรับพี่นะเว้ยไอ้ตรงเนี้ยกูว่ามันสองมุมว่ะคือมุมเขาเองเขาคิดว่ามึงไอ้เรียกนั่นไปช่วยได้เว้ย
ไม่ไม่แต่แต่สุดท้ายปลายทางคือเขาด่าผมไงพี่
นี่ไงกูกำลังพูดอยู่ไงก็ใช่ไงปลายทางเขาอาจจะพูดว่าพี่ขายขำอะไรเนี่ยคืออารมณ์แบบว่ามึงให้เขากับเคดีเรียกมึงมามึงก็ไปช่วยบา feel นั้นมุมนั้นปะแต่ถามว่าคำพูดมันควรพูดมันก็ไม่ควรแต่พี่คงไม่ปล่อยให้เต็มใบอ่ะไม่ให้เต็มไม่ให้เต็มกราฟนะเพิ่มให้นิดหน่อยเออให้นิดหน่อยได้แต่ไม่ไม่เต็มกราฟ
ตามมันเจ็ดห้าเจ็ดห้า
มีแล้วครับมีแล้ว
ลองคุยกันก่อนว่าสองเรื่องนี้จะคิดกันเท่าไหร่เอาแบบว่าเรื่องให้มันจบตรงเนี้ยลองคิดกันขำๆดิมีตัวเลขในใจแล้ว
จบเจ้าไม่เล้าหรือร้อยหนึ่งเสนอเฉย
มีตัวเลขในใจ
จบอันนี้เสนอ
อันนี้เสนอนี่เสนอลองเสนอคุยดูก่อนแต่ถ้าแต่ถ้าตกลงไม่ได้พี่ฟันเองพี่มีตัวเลขแล้ว
ได้ร้อยใบยี่สิบเอ็มขอประตูก๊อกก๊อก
เฮ้ยพี่มากไปพี่
เฮ้ยรอบก่อนลูกพี่เองลูกพี่เองจะเล่นตั้งห้าสิบเอ็ม
อะไรลูกพี่ผมคือใครครับเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้พูดชื่อใครนี่เป็นไรนี่
มันไม่พูดลอยๆก็มันก็มีหลักฐาน
นึกว่ามียานแม่แล้วซ่าอีกแล้ว
เอาเร็วเอาเร็ว
นั่นแหละครับพี่ผมบอกพี่ไปมันมากไปครับ
ถ้าเราลองคุยกันดิว่าเท่าไหร่เราไหวเท่าไหร่ลองคุยก่อนถ้าตกไม่ได้พี่มีตัวเลขอยู่แล้ว
สิบห้าเอ็มลดให้
นอนต่อไหม
โอ้ยไหวไม่ไหวหรอกผมเพิ่งแพ้ LK มายับเลย
เฮ้ยเรื่องปกติเองแพ้เขาเองไม่เคยชนะใครอยู่แล้วน้อง
แต่พี่เขาแซะอีกแล้วเนี่ยอ่ะ
บอก
พี่แซะไม่หยุดเลยอ่ะพี่
เป็นการเป็นการกล่าวกล่าวโดยอ้างจากสถิติครับพี่ครับไม่ได้
อยากอยากอยากเล่นกี่ใบอ่ะพูดมาดิอ่ะพูดมาดิอ่ะ
เอาอย่างมึงเสนอดิ
เขาบอกเลยไงบอกว่าต่ำสุด
ต่ำสุดๆเลยครับพี่
ผมไม่ไหวแล้วครับห้าสิบใบห้าเอ็มก็พอแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอางั้นไม่เล่นครับ
เฮ้ยไม่เล่นอะไรรั่วไปเนี่ยรั่วไปเนี่ย
อะไรอ่ะแม่พี่ก๊อฟอ่ะพี่พี่พี่ก๊อฟจะตัดเท่าไหร่อ่ะ
พี่ตัดเลยนะแล้วก็ไม่มีต่อรองแล้วนะแค่นี้นะ
ตัดเลย
อ่าแล้วพี่เจ็ดสิบใบเจ็ดเอ็มครับตามนี้
โอเคครับ
แล้วก็
โอเคนะอดัม
เสียงเบาพี่ผมไม่ได้ยิน
กี่ใบอะไรนะพี่ก๊อฟไม่ได้ยิน
เจ็ดสิบใบเจ็ดสิบใบ
ใบเจ็ด M ครับ
สิบใบเจ็ด M เดิมพันเพิ่มสักสิบ M ไหมครับ
เจ็ด M ก็พอครับเจ็ด M ก็พอแล้วครับ
เจ็ดสิบใบเจ็ดสิบใบเจ็ด M เรื่องเสียเรื่องเสียเวลาเจ็ดสิบใบเจ็ด M ครับตำรวจหมอปลดไหม
ปลดเอ่อปลดหมดเลยพี่
ปลดไหมครับเวทไม่ปลดนะรายชื่อไม่ปลดเนาะ
รายชื่อไม่ปลดพี่
โอเคครับ
รายชื่อปลดได้ไหม
ไม่ปลดไม่ปลด
ไม่ปลด
ไม่ปลดไม่ปลด
อ่ะตามนี้ครับครึ่งชั่วโมงเจอกันแยกย้ายเลย
เดี๋ยวคุย
ไปถามผู้เสียด้วยนะครับ
พี่กอบขอคุยเดมอนเฮดต่อเลยครับพี่
อ่าเราไม่ให้อยู่ต่อครับโอเคคุยต่อ
ได้ครับผม
คุยคุยวันเล่นไม่ได้หรอ
เออไปก๊อฟเรื่องเรื่องเวลาการเล่นหน่อยพี่
ก็ครึ่งชั่วโมงไงมึงก็ตลกกันนะลองคุยกันดิตลกกันดิถ้าตลก
เล่นพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
วันนี้ครับวันนี้
บอครับ
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงไปเลยไปเลยไปได้เลย
พรุ่งนี้ได้ไหมครับ
ไม่ไม่เอาครับไม่เอา
โอ้เขาเรื่องสองอย่างแล้วนะ
วันนี้ครับพี่จบครับ
ผมตามคนไม่ได้นะพี่ก๊อฟ
เอาเรื่องเรื่อง
ไม่สามารถตามคนได้ได้
ไม่สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วใครใครใคร
คุยตอรี่วันนี้ต้องเล่นตอนนี้
มัน
นั่นแหละมีอยู่สิบคนก็เล่นแค่สิบคนนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ก็ก็โดนปรับ
ก็โดนปรับไป
ไม่เป็นไรครับปรับปรับก็ปรับไปก็ได้ครับ
วันนี้วันนี้นับกี่ไฟครับ
ไฟเดียวครับ
ไม่เมื่อกี้เขาตอบโอเคแล้วไม่ใช่เหรอ
มีเทปสงครามเยอะ
ใช่พี่เขาตอบ
หนึ่งไฟก่อนเที่ยงคืนนะคะ
ก็แยกย้าย
อ่ะต่อว่าไงโอเคว่ามาเลยครับ
ว่าไงครับผม
คือเมื่อกี้น้องผมมาสภาครับ แล้วก็
โอ้งานฮืมสภา
เด็กเด็กในดับเบิลเฮดเดินมากวนตีนนะครับพี่
ไม่
เอาสิ
เขาถามว่า LK มาไหมเฮ้ย LK มาไหมเนี่ย
ชี้ตัวเลยคนไหนเขาได้พูด
มาดีมึงคุยกับกูเมื่อกี้เนี่ย
ไอหูแมว อย่าเนียน
ข้าไปเต็ม
เอออย่านิ่งสิ
มึงเนี่ยมา
เล่ามา
ครับ ก็ผมเดินมาก็โอเคมาทำไมเฮ้ยมาทำไมแล้วผมก็ถามว่าแล้วผมก็ถามว่าไอ้ให้ข้าวให้น้ำ
นั่นแน่ข้าวให้น้ำไม่มีนะ
อะไรนะอะไรอะไรน้ำน้ำนะ
ถ้าผมถาม LK ไอ ดี อะไรแล้วไอ้ LK มาทำไมมาทำไม
ผมจะให้ข้าวให้น้ำมันบอก
ครับผมผมถาม ไอ ดี ครับเขาเป็นแขกไง
แขกอ่าแถพี่บ๊อบพี่ก๊อฟครับไปไกลแล้วพี่ มันบอกผมไม่มีจะกินอ่ะ พี่ว่าไงอ่ะแบบสื่อเป็นสื่อทางไม่มีผมไม่มีจะแดกด้วย
ที่มึงโง่แง่อะไรตรงไว้แบ็ค
อ้าวก็อ้าวผมผมผมเดินเข้ามา LK มาไหม
LK มาไงเฮ้ย LK มาไหม
แล้วผมบอกเอ้ยแล้วไมอ่ะบอกอ๋อจะให้น้ำครับพี่บอกเงี้ยอ่ะ
เออเขา
ไอ้เหี้ยกวนตีนกวนตีนอย่างเงี้ยเรียกกวนตีน
คุยคุย
ไปเตรียมของดิ
ไอ้เหี้ยกลมนี่แม่งเอียงชิบหายว่ะ
ก็เดี๋ยวเล่นก็เดี๋ยวเล่นกับเวทแต่จริงๆเขากวนตีนผมในระหว่างคุยตอรี่กับเวทนี้ผมเล่นสองหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่ให้เล่น
ถามเป็นความรู้เฉยๆครับ
ไม่ให้
อ่าเลยเธออะไรอ่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวจบกับเวท อันนี้เล่นต่อได้เลยไหมครับ
เราค่อยมาคุยครับจบถ้าจะคุยเรื่องนี้เดี๋ยวพี่เก็บตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยอีกทีนึง
เสียงเสียงอันนี้ครับพี่ฟังไม่รู้เรื่อง
เสียงกูเป็นเฮียอะไรวะไปนึง
ก็เป็นที่
คุยเลย
นอนเล่นเกมอยู่หรือเปล่า
ได้ยินยัง
ได้ยินได้ยินแล้ว
นี่เดี๋ยวกูปรับไมค์แป๊บ
อืม
น้องอันนี้น้องน้องอดัมอยากเล่นหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวหลังจาก
ไม่เล่นครับไม่เล่นครับ
คุยก็ได้ครับ
อ๋อเลน้องเลหรือเปล่านี่ชื่อเลปะจำไม่ผิด
อ่า
เลเลว่าไงวะ
อันนี้เอาไงดีอดัม
เล
อันนี้เหมือนเหมือนหักหน้าพวกพี่เหมือนกันนะพี่จะมาฟังอะไรเงี้ย
จริงจริงผมเข้าใจพี่ก๊อฟพี่บ๊อบเอาเอางี้ไหมพี่บ๊อบพี่บ๊อบสาม M ตรงนี้ไหมครับจบง่ายๆ clean
สาม M
ใช่ clean clean นะผมอ่ะ
ก็ดีนะพี่บ๊อบสาม M
โอเคไหมครับพี่ชายบ๊อบบี้
เอาไปซื้อข้าวให้เราเออไม่ต้องให้มันมาขอแดก
โอเคไหมครับพี่บ๊อบพี่ชายใหญ่
ห้า M ก็ได้พี่ตอนนั้นมีแก๊งใหม่มันไอ้ไดมอนด์เฮดมันมาถ่าย
พี่พี่เอาไงดีวะคือ
เจ็ดรอไปเจ็ดรอไป
ไม่ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นมึงอะมึงคงไม่พูดอะมึงมึงแน่เข้าใจอยู่ใช่ไหมล่ะ
เข้าใจครับพี่บ๊อบ
การมาพูดล้อหลอกอะไรเงี้ยมันไม่ไม่ใช่เรื่องไง
สาม M ไปพี่บ๊อบพี่ชายตามนั้น
แม่น้องมันเพิ่งเข้าแก๊งมาใหม่หรอหรือว่ายังไง
อยู่มานานแล้ว
อยู่มานานยัง
อยู่มาสักเท่าไหร่พี่สักเดือนหนึ่งได้ไหมพี่
โอ้ยนานแล้วดิ
นานแล้วนานแล้วนานแล้ว
แต่แต่แต่มันไม่ค่อยเล่นรี่อะไรพี่
พี่เอาสักสิบ M ได้ไหม
อืมพี่ชายสาม M ไปเรื่องนิดเดียวเอง
เฮ้ยมันมันก็เรื่องใหญ่อยู่นะอันนี้คือ
ห้าสิบใบห้า M
ป้าป้าพี่ยังไม่มานะอดัม
ใช่
โอ้พี่บ๊อบพี่ชาย
อ๋อถ้าเอางั้นมันจบตรงนี้สิบสิบ M ก็ได้ต่อต่อได้น้องสาม M ไม่ไหวจริงว่ะมัน
สี่ไปพี่บ๊อบ
คำพูดคำพูดมันคำพูดมันแย่อยู่เหมือนพี่เป็นเด็กเดินมันอ่ะ
กลางๆไป
สี่ไปพี่บ๊อบสี่ไปสี่ไป
เข้าใจพี่ไหมล่ะ
เข้าใจพี่ชายสี่ไปพี่บ๊อบสี่เลยเนี่ยจบจบเลยพี่เลิฟ
อันนี้พี่ลดให้สุดๆนะ เจ็ด M โอเคไหมอันนี้บอสพี่ยังไม่มาดำน้อง
พี่บ๊อบ
มันคำพูดมันแย่จริง
ตีตีพี่บ๊อบ
สมมุติว่าเวทอ่ะพี่ถามนะถ้าสมมติเวทเดินไปกระซิบมึงอะเฮ้ยเดินเทมาไหมเฮ้ยเนี่ยมึง
มันรุ่นใหญ่
มึงมึงก็มึงก็จะรู้สึกไม่ดีถูกไหมล่ะ
อ่ะเข้าใจพี่บ๊อบสี่สี่พี่บ๊อบ
เจ็ดเจ็ด M จบจบเลย
สี่สี่พี่เลิฟสี่เลยสี่คีนเลยสี่คีนเลย
ทางก็ตัดต่ำไปเลยเนาะ
อ่ะตัดต่ำก็ได้ตามมาเลยพี่อ่ะเดี๋ยวคอยคุยหลังจบไปได้พี่ตามมาเลยตามมาเลย
โอเคน้อง
เดี๋ยวครับผม
พี่พี่ไอ้ก๊อฟได้ยินเนาะพี่ตัดต่ำเนาะพี่เนาะ
โอเคไหมพี่
พี่ก๊อฟ
ก๊อฟครับ
พี่ก๊อฟก๊อฟเฮ้ยมันฟังไหมเนี่ย
เฮ้ย
ฮัลโหลแพมตั้งนานไม่อยู่เหรอเนี่ย
พี่ก๊อฟครับ
อีวี่ได้ยินเนาะฮะเนาะ
โนได้ยินไหมได้ยิน
อ่าเขาบอกตัดต่ำเนาะฮะ
เดี๋ยวถ้า
เดี๋ยวค่อยมาคุยหลัง
ไม่เดี๋ยวถ้าไดมอนด์เฮดคุยสรุปมาอีกรอบก็เดี๋ยวมาบอกก็ได้
อ๋อเผื่อเปลี่ยนใจ
เผื่อเปลี่ยนใจ
โอ้ยยังคุยกันจับเฮ้ยยังไม่ทันได้ออกเลย
เดี๋ยวไปบอกไปบอกอดำมัน
เอาจริงนะไม่เล่นนะ
เอ้ยดำอยู่ปะเอ้ยดำอยู่ไหมน้องดำอยู่ปะ
เจ้าเขาเรียกพี่
เออถ้าเปลี่ยนใจยังไงก็บอกนะน้อง
ครับได้ครับพี่
อืมอืมก่อนหลังจบโทรมาก็ได้กิ้งมา
ได้ครับพี่ชาย
ครับครับ
ไอเลมึงว่า
ไอเลนะไอเลนะไอเลไอเล
ไง กูก็มีตังค์ซื้อข้าวไม่ต้อง
มึงอย่าพาซวยไอเลไอ้น้อง
มึงเห็นว่ากูเป็นจนไม่มีตังค์ซื้อข้าวเลยต้องมาให้กูยังไงกูไม่ต้องการ สัตว์นี้เล่นไม่ดูรุ่นเดี๋ยวมึงมาดิเดี๋ยวกูเตะยอดหน้างัดขึ้นมาหรอกลุกขึ้น
ไปไปไปเซ็ตของได้แล้วไปแล้วก็เตรียมใจด้วย
ไหมเนี่ย
เอสสิบห้ากับใครอะ
อยู่กับมา
แบ็คไง
อะไรดิ
เฮ้ยสมมุติว่า Diamond Head มันเลื้อนใส่เราเนี่ยเราไปกระทืบ Diamond Head Lady ได้บอกว่าไอ้โจอันนี้ถามความรู้
เพราะว่าขึ้นต้น Diamond Head เหมือนกัน
ไม่แบบว่าอยู่ในเครืออะไรเงี้ยได้ปะโจ
ไปทางนั้นได้
เอาก็ไม่เอาสมมติว่า Diamond Diamond Head มีเรื่องกับเราเงี้ยแล้วแล้วเราอ่ะไปไปกระทืบ Diamond Head Lady ได้ไหมอันนี้อยากรู้เป็นความรู้ไงถาม
ไม่ค่อยติดเท่าไหร่
ใช่ไหมเพราะว่าชื่อเดียวกันปะ
ใช่